ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาชวนขยายเศรษฐีวิลสันกันครับ เศรษฐีวิลสันครับอพอดีเห็นต้นข้างหลังผมนี่มันมันใหญ่แล้วมันกระถางมันเล็กครับ แล้วมันล้มครับ มันล้มเสร็จแล้วผมว่าจะยกยอดมาปักนะครับ เศรษฐีวิลสันก็เราสามารถยกยอดมาปักก็ได้ครับ ถ้ามีหรือหรือไม่ก็เป็นไอตัวข้อมันตัดเป็นข้อๆแล้วปักชำมันก็ขึ้นครับแต่ว่าอาจจะใช้เวลานานนิดนึง เดี๋ยวผมพามาดูต้นที่มันหักนะครับ แล้วมันก็แตกขึ้นมา อันนี้คือเป็นท่อน ท่อนนี้คือต้นมันหัก มันหักไปนะครับ มันหนัก แล้วก็มันหักไป อันนี้ผมก็ไอตัวตัวต้นลำต้นเดิมเนี่ยมันก็แตกหน่อขึ้นมาเห็นไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยแยกเป็นสองต้น อัน อันนี้ก็จะเป็นอ่าอีกต้นหนึ่งที่มันน่าจะแตกมาจากอันนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยมันแตกขึ้นมา แต่ว่าไอ้ไอ้ต้นที่หักอันเนี้ยผมก็มานี่เลยครับ เอามาปักเลย นี่ครับ เนี่ยมาปักเลยเพิ่งปักไว้นะครับ รากมันคงยังไม่ออกครับ ปักไว้ได้น่าจะอาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์แล้วครับ เนี่ยปักไว้เนี่ยครับ เพื่อขยายพันธุ์ต่อ นี่ครับ ส่วนท่อนไอ้ที่เป็นท่อนยาวๆเห็นไหมครับ เราสามารถตัด แล้วก็มาปักชำได้เหมือนกันครับ หรือว่าถ้าเกิดเรามีตู้ควบแน่น หรือว่าจะใส่ถุงควบแน่นก็ได้ครับ อันนี้ผมไม่ได้ใส่นะครับ ก็มันอาจจะใช้เวลาระยะเวลานิดนึงครับส่วนรอยแผลตัดนี้ก็จะทาด้วยปูนแดงไว้นะครับ นี่วันนี้ผมเลยชวนมาจะว่าจะยกยอดต้นนี้ เพราะว่ามันกระถางมันเล็กแล้วก็มันล้มครับ ลมพัดแล้วมันก็ล้มครับ มันเริ่มเริ่มมันหนักละหนักหัวแล้วทีนี้ผมก็ว่าจะตัด จะตัดตัดข้อแถวๆนี้เลยครับ อันนี้ก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้แหละ แล้วส่วนอันนี้ก็จะริดใบออก ริดใบออกแล้วก็ปัก ปักขยาย ปักชำขยายเลยครับ ยกยอดมาครับผมมาทำกันเลยครับครับ จะทำเศรษฐีวิลสันแนะนำให้หาถุงมือมาใส่นะครับ เพราะว่าไอตัวยางมันเนี่ย มันใครแพ้นี่คันมากนะครับ เนี่ยผมมาตัดกัน ผมว่าจะตัดสักแถวนี้เลยครับ แล้วตรงนี้จะริดใบออกแล้วก็ปักลงไป นี่ผมจะตัดนี่เลย เหลือตาไว้หน่อย อย่า โอเคเรียบร้อยครับ นี่ตรงนี้ก็ตัดไว้ ผมจะปล่อยไว้นี้ครับ เดี๋ยวค่อยย้ายกระถาง แต่ตรงรอยแผลนี่จะทาปูนแดงไว้ครับ นี่มาดูต้นนี้ครับ นี่นี่นี่ โอเค เรามาริดกิ่งอันนี้ก่อน ดึงออกเลย อย่าลืมนะครับ ใส่ถุงมือด้วย เพราะว่าวิลสันมัน ไอตัวยางเขาอะครับ นี่มีรากด้วยนะฮะ ตัวยางเขาค่อนข้างจะคันนะครับ คันแบบคันมากอะ ดึงอย่างนี้เลยครับง่ายๆปึ๊บ เห็นไหมเหมือนเขาจะมีรากออกมาแล้วด้วยครับ นี่ครับมันจะมีตามข้อนี่เห็นไหมครับ สังเกตเห็นไหม นี่ครับมันเหมือนเป็นตุ่มเป็นรากของมันเลยว่าครับ โอเคจะรีดใบออกเยอะๆเลยครับ ไป ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวเอาเอาอีก กระถางจะเล็กไปหน่อยเดี๋ยวผมตัดออกอีกหน่อย ตัดออกอีกเลย เริ่มคันละเริ่มโดนละ นี่ผมตัดท่อนนี้เลยดีกว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ โอเคอันนี้ก็ไปปักขยายได้ อ่ะอันนี้ทาใหม่ ทาปูนแดงไป อันนี้ก็ทาให้หมด เดี๋ยวเอายอดออกอีกหน่อยถ้างั้น นี่เลย เลยเหลือแค่นี้พอ สี่ยอด โอเค ปักต่อ ปึ๊บ ปึ๊บ มาอัดให้แน่น เดี๋ยวเราก็มาอัดดินให้แน่นครับ โอเคครับเรียบร้อยครับประมาณนี้ครับเราก็ได้ยกยอดมาปักไว้ในกระถางแล้วนะครับอัดดินให้แน่นตั้งให้ตรงนี่ครับผม นี่ประมาณนี้เลยครับผมครับอันนี้ก็จะรดน้ำและตั้งไว้ที่ร่มนะครับ อ่ารอให้มันงอกรากต่อไปนะครับก็เป็นการขยายแบบง่ายๆครับเศรษฐีวิลสันนะครับส่วนอันนี้อันนี้เมื่อกี้ท่อนมัน ท่อนท่อนมันยาวผมก็หั่นออกอีกแล้วไอ้ท่อนพวกนี้เราก็สามารถมาขยายได้นะครับก็คือเราเอาไป เอาไปปักเลยเราก็ดูว่าอ่าด้านไหนหัวด้านไหนหางจำไม่ได้นะฮะเนี่ยเราก็ปักปักในดินเลยครับให้โผล่หัวออกมาหน่อยนึง เนี่ยให้โผล่ออกมา นี่ครับเหมือนกันสองท่อนนะครับ ก็จะขึ้นเหมือนกันครับแต่จะใช้เวลาหน่อยถ้าเกิดว่าจะจะให้ดีก็เราอาจจะทำการควบแน่นก็คือเอาถุงพลาสติกใสมาห่อไว้นะครับโอเคครับไหนๆก็ไหนๆแล้วทำให้เสร็จเลยครับอ่าผมพอดีข้างนอกมืดแล้วก็เลยย้ายมาใต้อาคาร มีไฟครับนี่ไอท่อนไอท่อนอย่างนี้เห็นไหมครับนี่อ่าเราก็จำให้ได้ว่าด้านด้านไหนด้านขึ้นด้านลงนะครับแล้วเราก็ปัก ปัก ปักชำได้เลยครับ นี่นะ ปึ๊บนี่ ปักไปอย่างนี้เลย โอเคแล้วกดให้แน่นนะครับพยายามกดให้แน่น ไม่ให้มันคลอน โอเคโอเคครับประมาณนี้ครับสำหรับการเอ่อขยายพามาทำเศรษฐีวิลสันครับขยายพอดีต้นมันจะล้มครับผมก็เลยมาตัดขยายให้ดูทำช่วงเย็นแล้วตอนนี้มันก็มืดแล้วครับพอจะได้ประโยชน์กันบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผมขอบคุณมากครับผม